ค่ะ สมัยก่อนใช่ไหมคะที่นกแก้วเคยอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะก็มักจะไปเที่ยวตลาดอียิปต์ใช่ไหมคะ อียิปต์อิรักอีลอยใช่ไหมคะ ตลาดนี้ก็จะเป็นพวกตลาดมือสองใช่ไหมคะที่มีสินค้ายังมีสภาพดีอยู่ แต่เขาก็นำมาขายแต่เป็นมือสองใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ว่าเขาเลิกใช้แล้ว แล้วเขาก็นำมาจำหน่ายต่อ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากอียิปต์หรืออิรักใช่ไหมคะลักเข้ามาขโมยมาอีหลอยหลอยมาประมาณนั้นใช่ไหมคะ ก็จะนำมาขายในตลาดนี้ เมื่อครั้งที่นกแก้วเคยอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็มีคนได้นำสินค้าที่ขโมยมาจากพวกเซเว่นมินิมาร์ทอะไรพวกนี้นะคะ นำมา ขาย ขโมยมาค่ะ ขโมยมาเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องมีราคา100กว่าบาทขึ้นไปใช่ไหมคะของเล็กๆน้อยๆแต่ก็ มีราคา นำมาเสนอขายตามแฟลต ตามอพาร์ตเมนต์ขโมยมาได้ใช่ไหมคะขโมยมาได้ก็ มานำเสนอตามแฟลตตามอพาร์ตเมนต์ เราก็ลงไปดูค่ะว่า แต่เราก็ไม่ซื้อนะคะไม่อยากสนับสนุนใช่ไหมคะ สงสารคนที่เขา เปิดห้างร้านออกมาลงทุนลงแรงมาแล้วก็มาเจอคนที่ขโมยแล้วก็นำไปขายทั้งๆที่เจ้าของเขาก็ยังไม่ได้ กำทุนกำไรเลยใช่ไหมคะก็มีคนมาขโมยไปขายต่อซะแล้วใช่ไหมคะ นี่ก็น่าสงสารเขานะคะไอ้ที่เลิกทำไอ้เลิกที่ทำอยู่ก็เลิกซะนะคะสงสารเขานะคะบาปกรรม ทีนี้ก็นำมาเสนอขายตามแฟลตตามอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะบางคนก็ซื้อนะบางคนก็เอาแบบนั้นมามั่งเอาแบบนี้มามั่งอย่างนี้ก็มีใช่ไหมคะ แต่เราก็บอกเพื่อนนะคะว่าอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ สงสารเจ้าของร้านมัน แต่ว่าสินค้าที่นำมาขายเนี่ยถูกๆเลยนะคะ จาก200ก็จะเหลืออยู่80บาท100ก็อยู่ เหลืออยู่ประมาณ50หรือ60คือราคานี้ลดลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมคะ พวกนี้ก็จะมาไปขโมยตาม มินิมาร์ทเล็กๆเซเว่นใช่ไหมคะแล้วก็ เวลาเผลอหรือว่ากล้องไม่จับโฟกัส ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแอบเอาใส่ในเสื้อคลุมใช่ไหมคะใส่เสื้อคลุมหนาๆเข้าไปแล้วก็แอบเอาของมา บางทีพนักงานก็ไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็คอะไรใช่ไหมคะบางทีก็ไม่ทำอย่างนั้นกับลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เอาออกมาทีละชิ้นสองชิ้นใช่ไหมคะพอมันเยอะขึ้น ก็นำไปขายตามแฟลตตามอพาร์ตเมนต์ ส่วนใหญ่แต่ก่อนเนี่ยเยอะมากนะคะแต่ปัจจุบันนี้เขาอาจจะเข้มงวดแล้วอาจจะ ไม่มีแล้วก็ได้ใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยเยอะมากนะคะพวกขโมยเนี่ยขโมยมาแล้วก็มาขายให้พวกเรา ให้คนไปชมสินค้าใช่ไหมเรียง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 กันไปยิ่งกว่า ช้อปปิ้งเคลื่อนที่เลยนะคะ แต่ก็ ไม่ดีนะคะที่ทำอยู่ก็เลิกซะนะคะสงสารเขานะคะลงทุนมา อย่าทำอย่างนั้นกับเขาเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้เราแก้วไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ